นอบน้อมกราบสาธุค่ะบารมีแด่ค่ะ
เจ้าค่ะ
นอบน้อมกราบบารมีท่านมาสเตอร์ครับ
น้อมกราบท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ น้อมกราบบารมีท่านมาสเตอร์พ่อครูใหญ่แม่ครูใหญ่เจ้าค่ะ
กราบท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ
อ่าอ่าดีงามดีงามดีงามทุกคนเนาะ คือ เราสังเกตไหมว่า เรื่องที่เราพูดคุยกันเนี่ย เราคิดว่าเราพูดคุยกัน ตอนนี้เลยแหละเรื่องที่เราพูดคุยกันนะ มันเป็น อ่าเราพูดคุยกันอย่างนี้แหละ แต่เรื่อง ที่ มัน มันเราพูดคุยกันเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่อยู่ในสัญญาเก่าของเรา เราเนี่ยคุยกันในเรื่องปัจจุบัน แต่ไอ้เรื่อง ที่คุยจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องเก่า เออมันเป็นเรื่องที่อยู่ในสัญญา อันเนี้ยมันอยู่ในเรื่องของรูปนามนะ ขันธ์ห้าเนี่ยที่เราทุกคนต้องไปเข้าใจเนาะ ว่าสัญญาเนี่ยเป็นปัจจุบัน นะ สัญญาที่เราพูดคุยเนี่ยเป็นสัญญาปัจจุบันอ่าสัญญาเป็นปัจจุบันนะ แต่เรื่องที่ปรากฏ สัญญาที่อยู่ในขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นอดีต ถูกไหมเพราะความจำเนี่ย มัน เป็นความทรงจำที่เราจำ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 มันไว้ คือมันไม่ใช่ของมันไม่ใช่ของจริงๆที่เราเอามาไง แล้วเราเอาของจากความทรงจำของเราเก่าเนี่ยมาพูดคุยกัน นะดังนั้น เรื่องของ ไอ้รูปนามเนี่ยอยากให้ทุกคน ไปทำความเข้าใจมัน เรื่องของความที่ เรา จำแต่เรื่องเก่าๆแล้วก็เอามาคิดปรุงแต่ง กันทั้งนั้นเลย และเรื่องที่เราจำไว้ก่อนเก่า ส่วนมากเป็นเรื่องที่เราจำแบบผิดๆจำด้วยอวิชชา เนี่ย เราต้องไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลบางอย่างเข้าไป ไอ้ตรงนี้แหละ ที่มันเป็นลักษณะของว่าเราจะต้องมีการ เอ เอส อาร์ กันบ่อยๆน้อมกุศลกันบ่อยๆเพื่อที่จะไปล้างข้อมูลที่มันผิดพลาดที่อวิชชามันทำงานมาตลอดเพราะเรายังไม่พอเราเริ่มมาศึกษาธรรมะเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วใช่ไหมเราเริ่มเข้าใจแล้ว เอออย่างนี้มันก็คือสิ่งที่เราจำไว้นะ มันเป็นสิ่งที่ดับไปแล้วทั้งนั้นใช่ไหม ขณะที่ยังไม่ได้จำเลยนะ แค่เรามองไปปั๊บเนี่ยได้ยินเนี่ยเสียงมาสเตอร์ที่พูดไปเนี่ยมันจบไปแล้วนะ เราถึงได้ยินใช่ไหม งั้นเรื่องที่เราจำเนี่ย ยิ่งเป็นเรื่องที่ มันไม่ใช่เรื่องจริงใหญ่เลย ในตรงเนี้ยเราต้องเข้าใจเรื่องเรื่องรูปนามขันธ์ห้านะ แล้วก็ตัวตนที่แท้จริงของเรามันอยู่ตรงไหน แล้วก็ เรื่องของความว่างเนี่ย ความว่างเนี่ยมันมีหลายระดับนะ ความว่างเนี่ยมีหลายระดับ สมมุติว่าเราเดินไปที่ ทำงานเราเนี่ยนะ แล้วก็มีไว้ไว้บอร์ดไว้บอร์ดคือที่ที่เขาแปะ แผ่นกระดาษอ่ะ อาจจะเป็น เขามีเรื่องราวอะไร เยอะแยะมากมายแล้วเขาก็มาแปะแปะแปะ แปะขายบ้านบ้างเราไปที่ที่ดินอำเภอเงี้ยสมมติบางที่ก็แปะขายบ้านบางที่ก็แปะ บอกเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะประกาศออกมา ทีนี้ ความว่างของเราเนี่ยมันว่างแค่ไหน ถ้าความว่างของเราเท่ากับกระดาษหนึ่งแผ่นในไวท์บอร์ดอ่ะ เราก็รู้ เรื่องราวในกระดาษแค่แผ่นเดียวเท่านั้นแหละ สมมติว่าเราเราไปอ่านเรื่องของ อ่ามีคนเขาจะ บอกขายที่ที่ที่ดินนะ เราก็จะรู้ในแผ่นนั้นนะ เพราะเราว่างแค่กระดาษแผ่นนั้น แต่ถ้าเราว่างทั้งขนาดไวท์บอร์ด เราก็จะเห็นประกาศโฆษณาอื่นๆอื่นๆด้วย ประกาศ ขายที่ประกาศขาย รถยนต์ประกาศอะไรต่างๆกด ประกาศเยอะแยะมากมาย เราก็จะเห็นเพิ่มขึ้นในไวท์บอร์ดนั้น ถ้าเราว่างไปอีก เราก็จะเห็น ทั้งที่ดินเลย เรื่องราวทั้งหมด ว่างไปอีกก็เห็นทั้งตำบลทั้งอำเภอว่างไปอีกแล้วก็เห็นทั้งจังหวัดใช่ไหม เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ยมันเกิดมาจากความว่าง อันนี้มาสเตอร์เน้นแล้วก็ คุยให้ฟังบ่อยๆนี่ถ้าเราว่างเท่ากับ อำเภอนี้เราก็รู้เรื่องอำเภอนี้ ว่างทั้งจังหวัดนี้ก็รู้เรื่องทั้งจังหวัดนี้ ว่างทั้งโลกนี้เราก็รู้โลกทั้งหมด นะ เราว่างทั้งจักรวาลแล้วก็เราก็รู้เรื่องทั้งจักรวาลนี้ทั้งหมด ทีนี้เรื่องราวของ พลังงานเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องราวที่ กว้างมากแล้วมันก็มิติมันเยอะแยะ มันพัวพันโนเนียกันไปหมด ฉะนั้นการที่เราจะ ไปเข้าใจในเรื่องของพลังงาน เราต้องว่างที่สุด ว่างระดับ โอ้ยว่างมากๆคือว่าง ระดับสุญญตาเลยแหละ อะไรเกิดตรงไหนเราจะรู้ผุดเกิดผุดเกิดผุดรู้อะไรมันเกิดมันดับเราจะเห็นจะรู้หมดทั้งหมดทั้งสิ้นถ้าเราว่าง เหมือนเราเป็นโรงลิเกเนี่ยถ้าเราเป็นตัวเราเป็นโรงลิเก ลิเกมันเล่นเรื่องอะไรเรื่องอะไรเราก็จะรู้หมดเลย แต่แม่ค้าในตลาดเขาขายอะไรเราจะไม่รู้เรื่องหรอก เพราะเรารู้เรื่องแต่โรงลิเก ไอ้ลิเกที่เขาชอบไปเล่นตามตามตลาดอะเห็นไหม ตลาดตลาดร้านตลาด นัดมั่งเนี่ย ดูลิเกเราก็รู้เรื่องลิเก เราเป็นโรงลิเก หรือเราไป ว่างเท่ากับโรงลิเกมันก็รู้เรื่องลิเก แต่เราจะไม่รู้เรื่องแม่ค้าเขาขายอะไรขายอะไร ร้านนี้ขายไอ้นั่นคนนี้ขาย ขายหมูขายไก่ขายอะไรเราจะไม่รู้เรื่องเลย แต่ถ้าเราว่างเท่ากับตลาดทั้งตลาดอ่ะ เราก็รู้เรื่องลิเกด้วยเราก็รู้เรื่องคนขายไก่ด้วย ขายหมูขายผลไม้ขายอะไรต่างๆเรารู้หมด ถ้าเราว่างทั้งหมดหลายๆทั้งอำเภอมันมีอาจจะมีหลายตลาดนัดก็ได้ เราก็รู้อีกเยอะแยะมากมาย นี่คือเรื่องของ องค์ความรู้นะที่เราจะรู้เรื่องราวต่างๆได้ ได้ยินได้ฟังได้โน้มเข้ามาเนี่ยเราต้อง ว่างขนาดไหนขนาดไหน ก็คิดดูแล้วกันว่า พลังงานเนี่ยมันอยู่ทุกๆอนู แล้วทุกๆอนู มันอยู่ทั่วทั้งจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย แล้วเราต้องว่างแค่ไหน นะแล้วก็ แต่ แต่มันก็มีที่ว่า เราไม่จำเป็นต้องว่างมากมาย คือเราต้องการที่จะดูแล สุขภาพร่างกายดูแลความ มั่งคั่ง ดูแลเรื่องราวอะไรต่างๆแล้วแต่ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือเรามีควอนตัมเมคเครื่องควอนตัมเนี่ย มันว่าง มันมี มันมีความเสมือนของความว่างทั้งทั้งจักรวาลทั้งหมดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมก เอส เมก เอส เอส เมกอะไรก็แล้วแต่ ใช่ไหมแต่มันว่างแค่ไหนแค่ไหนแค่ไหนแต่ว่าเรื่องความนั้นมันมีความว่างอยู่แล้วมันสามารถสื่อสารกับพลังงานที่ ที่เราปรารถนาได้ ทั้งจักรวาลเนี่ยมันสื่อสารได้ งั้นเราไม่ต้องไปว่างขนาดจักรวาลเราว่างแค่ เนี่ยแค่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยที่นั่งกันอยู่ตอนเนี้ย ว่างแค่สัมผัสพลังชีวิตให้ได้ สัมผัสพลังชีวิตให้ได้ <laughs> สัมผัสแล้วก็ เนี่ยว่างเออในแต่ละวันที่มาสเตอร์บอกไปเนี่ย ทำแค่เนี้ยเออเราก็สามารถที่จะโน้มพลังงานที่ ที่ เราไม่จำเป็นต้องไปว่างถึงขนาดที่เป็นสุญญตาวิหารอะไรเงี้ยไม่ต้อง ใช่ไหม เพราะเครื่องเขาไม่ได้มีอารมณ์อะไรเขาว่างๆเขาอยู่เนี่ย นะ เราเปิดเครื่องเขาก็ทำงานนะสุญญตาก็อยู่ในนั้นอะไรก็อยู่ในนั้น ความว่างก็อยู่ในนั้นนะ สุญญากาศก็มีอยู่ในนั้นมีอยู่ทุกอย่าง มีอยู่ในเครื่องนั้น แล้วเราก็ว่างแค่เครื่องนั้นนะ ว่างแค่เครื่องนั้นก็คือว่างแค่พลังชีวิต ที่จะสื่อสารกับเครื่องไม้เครื่องมือนี้ได้แค่นั้นเราจบแล้ว นะ อันนี้ก็คุยให้ฟังนะ อาจจะล่วงเลยเวลานะเพราะว่า